ตึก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  ชีพจรหนูอยู่ตรงหู วัดชีพจรก่อน วัดชีพจร เอาทำไมชีพจรไม่เต้นอ่ะ
มันไม่อยู่ตรงหู
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
นมเหรอ นมเหรอ วันนี้เราเต้นภารตะอินเดีย
อย่าให้ว่างงาน นะทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา ทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา หลวงพี่หลวงอาหลวงลุง ต้อนรับศรัทธาโยมอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงกลัวว่าโอ้ยไปแล้วถวายไม่เป็นรองก็ได้มักจะนำให้ทองเลยโยม
บรรยากาศน่าจะ อีกคน energy เยอะมากอีกคนตาจะปิดไหม หนูง่วงเหรอ
ตาเป็นแบบนี้
ทุกคน189 บาทกดไปตัวเนี้ย ลดตุ่มหนังไก่ด้วยนะ ลดตุ่มอุ้ยคันตรงหัวนั้นน่ะ คันหัว
เหม็นว่ะ
<laughs>
นี่ไปนอนหนุนหมาที่ไหนมาเนี่ย
มันเป็นมุก
เรื่องจริง
จริงแต่ไม่มาก
มาก ว่าแล้ววันนี้มัดผมมาซะเนี่ย พี่แนนครับมียาสระผมขายไหม จักรแล้หอมแหละแต่ว่าหัวเหม็น
ตึกตึก ตึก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  ชีพจรหนูอยู่ตรงหู วัดชีพจรก่อน วัดชีพจร เอาทำไมชีพจรไม่เต้นอ่ะ
มันไม่อยู่ตรงหู
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
นมเหรอ นมเหรอ วันนี้เราเต้นภารตะอินเดีย
อย่าให้ว่างงาน นะทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา ทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา หลวงพี่หลวง